ทุกคนเชื่อป่ะเวลาเบียร์จุดกำยานหน้าบ้านนะครับที่เบียร์ชอบนั่งรีวิวจะมีคนถามตลอดเลยว่าจุดอะไรทำไมมันหอมจังจุดมันจะเป็นกำยานน้ำตกนะครับควันเขาจะแบบสวยๆอ่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยตัวนี้เป็นบ่อบัวนะครับเวลาควันเขาไหลลงมาเนี่ยจะสวยแบบนี้เลยเดี๋ยวเบียร์จะตั้งให้ดูนะอันนี้ในบ้านแล้วพอจุดไปเนี่ยกลิ่นหอมเขาจะออกมานะครับแล้วควันเขาจะสวยแบบนี้ได้ถ้าเกิดลมนิ่งๆดูนะอันนี้คือควันนะทุกคนคือปิวแล้วตอนนี้เขาไม่ได้มีกลิ่นแค่กลิ่นดอกไม้นะครับมีกลิ่นแบบแปลกๆเยอะมากทุกคนลองจิ้มดูนะในตะกร้าเบียร์ปักไว้อะถ้าใครชอบกลิ่นแบบพวกดอกไม้อะไรเงี้ยก็คือหอมหมื่นลี้เรียกทรัพย์อะไรเงี้ยคือหอมมากๆทุกคนดอกปีบก็หอมในที่ที่ลมนิ่งๆก็จะไหลสวยแบบนี้เลยทุกคนแต่ถ้าเกิดเอาปากเป่าก็คือไปนะกำยานมันมีประมาณ2แบบนะครับที่แบบหลักๆนะทุกคนอันนี้จะเป็นน้ำตกซึ่งสวยมากแบบเนี้ย
ที่เบียร์ อย่าง ได้ จุด ผ่าน
อันนี้เป็นตัวแรกๆที่เบียร์รีวิวเลยนะเวลาจุดแล้วลมนิ่งๆเนี่ยควันเขาจะไหลลงมาสวยแบบนี้เลยทุกคนกลิ่นหอมนะแต่ย้ำว่าอยู่ในที่ที่ไม่มีลมควันถึงจะสวยแบบนี้นะครับถ้าเกิดลมแรงเนี่ยมันก็จะปลิวไปกับลมไงควันตัวฐานนะครับมีให้เลือกประมาณ 30-40 แบบไปนะในตะกร้าลองจิ้มไปดูทุกคนดูดิมันจะเป็นริ้วๆลงมาแบบนี้คือสวยมากดูดิเหมือนน้ำจริงๆเลยนะจิ้มที่ตะกร้าเหลืองไปดูนะทุกคน